안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Karina จาก aespa นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผ่านวันเกิดของ Karina มาก็มีงานใหม่ประกาศมาแบบปังๆไปเลย กับการเป็นโมเดลคนใหม่นะครับ New Model for Vita 500 Zero แบรนด์เครื่องดื่มที่ปังมากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงสุดๆ เลยนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ของเกาหลีใต้ ประกาศเปิดตัว Karina เป็น New Model ของแบรนด์นั่นเอง ซึ่งแฟนๆ บอกว่าแบรนด์นี้ก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีแต่รุ่นพี่คนดังสุดปังนะครับที่มาเป็นโมเดลให้ของแบรนด์นั่นเองอย่างรุ่นพี่เบซูจี รุ่นพี่เจนนี่แบล็คพิงค์นะครับ และก่อนหน้านั้นเนี่ยของ Gen 2 ก็จะเป็นรุ่นพี่ Girls Generation แบบว่ามาทั้งวงกันเลยทีเดียว แต่ละคนเนี่ยก็คือเบอร์ใหญ่เบอร์ต้นของวงการทั้งนั้น ล่าสุดนี้ Karina ก็ถูกเปิดตัวมาในวันเกิดเลยแฟนๆบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีของพี่นาและก็เป็นของขวัญกับแฟนคลับด้วย อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาพูดถึงกันเนี่ยเป็นเรื่องของ Karina ใน IG นะครับที่ในตอนนี้มีการลบโพสต์จดหมายขอโทษแฟนคลับ หลังจากที่มีประเด็นเรื่องการเดทต่อหน้านั้นนั่นเอง ตอนนี้ Karina เนี่ยได้มีการลบโพสต์นั้นออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับแฟนๆก็บอกว่า Karina เนี่ยคงจะสื่อให้เห็นถึงการเริ่มต้นใหม่แล้วในวัย 24 ปี หรือว่าพอถึงวันเกิดเนี่ยทุกอย่างก็จะต้องมีการผลัดเปลี่ยนนะครับอะไรที่แบบมันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป Karina ลบโพสต์ไปปุ๊บหลังจากนี้ก็คือเริ่มใหม่กับการใช้ชีวิตที่มีความสุขเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าแฟนๆก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง Karina แบบนี้ เริ่มต้นใหม่ทำให้ทุกอย่างมันดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับพี่นาเนี่ยก็กลับมาลง IG แบบสดใสน่ารักกับรูปภาพที่นำมาฝากแฟนๆทุกครั้งไม่ว่าจะไปเที่ยวทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตาม และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Karina จาก aespa ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.